Here. Back off. Fake teleport. Here.
Spike down A.
Fake.
Spike down A. One enemy.
Night night.
One enemy remaining.
We gotta retire sometime.
มันโกหก
จะหักคอแล้วล่ะ
Stay down.
กายสวย
Spike down A.
สวยกาย
เชียร์ปืนกากมาเอา
cover หน่อย
มีการบอกปืนกลางไม่เอาซะด้วย
Gun here.
มันวิ่งมาตุ๋ยได้นะ
เห็นใช่ไหมไม่มีใครเห็นใช่ไหมเออเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ก็แอบไปก็แอบไป
One enemy remaining.
ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
กายอยู่ขวาอยู่ขวากายอยู่ขวาอยู่ขวาโอเคกายอยู่ขวากายไปหันขวาเดี๋ยวนี้เลยกายไปหันคอมแล้ว
กายตีเลยกาย
มันคือการวางลาดลาวแล้วเหรอยัง
ยัง
Enemy spotted A.
โอ้โน
เอ้า
Spike down A.
ห้องน้ำเต็มเลยไกด์ห้อง
ชาวเวอร์สี่แต่สไปดอร์ช็อตเฮ้ย
หน้าเตอร์เอ้ยอยู่หน้าไกลไม่โดน
โอ้ Phantom เอ้ย
สวย
ทำไมวะ
Phantom ตาย Phantom
หวยกาย
วิ่งวิ่งเท่ากัน
วิ่งเท่ากัน
โอเค
วัวไปสองแล้ววัวไปสองแล้ว
Spike planted.
อยู่ในหออยู่ในหอขึ้นในหออยู่หออยู่หอ
Remaining.
อุ้ย มึงก็วิ่งลักกี้เกินออกมาเจอกูเนี่ยสารตีมั่วเลยสารตีเลย
เ
เอ้า
One enemy remaining.
อุ้ยป๊อต
เอลอง
เขาเห็นวิ่งเข้าไปเอลโบอ่ะ
ลองลองลองไม่ใช่
เขาเห็นวิ่งไปเอลโบอ่ะ
Last player standing.
โอ้นั่นไง
นี่ไงเข้าหลังสวยกายดูต้นไม้หน่อย
สวยนะ
ดูดิ
แค่ตัวมึงแจก fake news อีกแล้ว
ผม control ออกแล้วตอนนี้โอ้ยกู control มาเนี่ย
กายกดนะกาย mid กาย mid กาย
เหรออ๋อเหรอโอ้ยไป mid แล้วกูยังตุย A อยู่เลย
mid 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 ทาง B link อ่ะ B link
มันกลายเป็นสัญชาตญาณไปแล้วกับการกด control มาตอนช็อตเนี้ยช็อตเนี้ย สาวๆโดนกายตุ๋ย ฟังแล้วเพื่อน ไปออกไปเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอเคพอก่อน
Planted. One enemy remaining.
นั่นแหละ
เฮ้ยจิตบู
มา
มาเล่นกัน
พลอยเข้าดิไอ้พลอยเข้าดิพลอยเข้าดิ
Okay.
พลอยต้องทำตัวแล้วล่ะ
Next.
เล่นไอ้เหี้ย
How about we?
เคยเล่นมากมั้ง
Yes. Okay, we have a fan.
สวยน้อง
Okay.
ไอ้น้อง
And
น้อง เออ
Sorry, sorry, sorry. E and number
30 seconds left.
We have
One enemy remaining.
ให้เข้า
Spike down C.
ไม่เล่น
Go.
Fake teleport.
ไม่เห็นพลอยเลยพลอย
กูเข้าแมปแล้วจ้า
มันเชื่อวาเฟกกูด้วยยูไอ้สัตว์ทูเกเตอร์
เปิดมากูให้หนึ่งหัว
หัวเลยปะล่ะเฮีย หัวแฟตเนี่ย
Time to jump.
ไอ้โลกเก
Spike down. C.
เฮ้ย
ไม่ตวงตวงตวงกูให้หัวล่างปลอมไม่แกไอ้เหี้ย
กูก็ให้หัวร่างปลอม
โยรู้เหรอ
เออกูให้หัวล่างปลอมโยรู้ไอ้
Fake teleport.
โคตรโง่เลยไอ้เหี้ยตัวโยรู้เนี่ย
วางเลยวางเลย
Cutting through.
อยู่ไหนนะ
กาย
น้อง
กายบัฟจริงไป
กูจะใช้แต่เฟกเลย
กาลาดกาลาดกาลาดเอออ๋อเสียงไอ้ยูเสียงยูเสียงยู
ไม่มาแล้วมา
This was taken.
กายอันตีกายฮะ ฮะ
ไอเตอร์เป็นไร
มีหิวอะไรหิวยูไปก่อน
ยูหิวหมดอยู่
กลับเอไหม
อายุหิวหมดแต่ยังไม่หมดอยู่
ไอ้เหี้ยวันเด้าลิงอะไรวะเนี่ย
อติเข้าได้ไหมอติเข้า
มันเด้าลิงอะไรวะมียังงงอยู่เลย
เฮ้ยกูว่าเก็บไว้ดีกว่า
อ่ะเมื่อกี้ไม่มีกำแพงน่ะ เหี้ยเลย
เอาน้องกูแผ่นไม่ได้อ่ะ
One enemy remaining.
สวยน้อง
เลน่าอยู่ซีที
Fake teleport. It's mine.
ยูรู้เขาบอมไปแล้ว ยูรู้ตัวจริงตัวจริงอันนี้ตัวจริงตวงเขาบอมไปแล้ว
ว่าไปอันเดอร์
กูเยี่ยวไอ้สัสกูยุ่งมีคนมองอยู่อ่ะ
Fake teleport.
เออสุดยอด78
วางแล้ว
กูคิดว่ามึงกับไอ้สามองอยู่
Planted.
สาใต้ตอนนั้น
One enemy remaining.
อยู่ cover ดิ
cover เพื่อนหน่อย cover เพื่อนหน่อย
ดูอยู่น้องเอ้ยดูอยู่ มันคิดว่าเฟก
โอ้สาวโอ้สาวเพิ่งสโมกไอ้เหี้ยยิ้มเสร็จแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย
เดมกูโยนจัด
อายุขอ
กลับเถอะ เอออะไรนะ
โดนสแปม
ทำไมกูยิ่งยิงกูยิ่งตายวะ
ดีได้หมดดีอร่อยอร่อยห่อ
กลับได้กลับได้
Viper 100 Viper
ยูวิ่งมายูกูมีเท้าปลอมอยู่
Fake teleport.
กูอัพ fake แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งดักกู
Spike down A.
อ๋อชิบหายแล้ว
มันรู้ได้ไงวะว่าจะมา กูไม่ได้เช็คเพื่อนโทษที
Viper 100นะ เจ็บมาก
ไม่รู้ตุ๋ยกับไปนู่นแล้วอะ
ระวังอยู่
อยู่
โอ้ยเหี้ยแม่งย่อเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไกลไกลไป
30 seconds
โอ้
เขาไม่มีวะ
เขาพลาดเองตอนเนี้ยเขาไม่ได้เช็คอ่ะ
กูไม่มีวาร์ปอ่ะ
ตัวอยู่ใน A มี
แม่งย่อ
ตวงไปกูปะผม ulti ให้กูจะ skill ได้ มานะ
กวนตีอะ
อ่ะ ulti ตรงนี้ตรงนี้
One enemy remaining.
สวยๆเอา
เดินไทยอยู่ข้างใน
10 seconds left.
สวย
สวย
กูขาวตัวเองเพื่อน
เฮียชนะได้ไงเนี่ย
Fake teleport.
ไอ้เจอคนตก
Match point.
อยากได้เจ๊ก มันเปิดมิดปะเปิดดี
B หรือ B
B B B อุ้ย
ปล่อยไกล
Spike down.
โอ้ย เกือบได้เอแล้วอ่ะ
เฮ้ยขอ
Spike spotted.
ขอโทษกาย
ไม่เป็นไรเด็กกูยิงไม่โดน
ขอไอ้นี่หน่อยเดี๋ยว
น้องตวงนายแน่ใจเหรอ
อายุขอหน่อย
ซื้อให้
โอ้ย
เฮ้ยกูไปไม่ได้
Planted.
Anyone else?
ไกล back เอ้ยไม่ back ไม่ back default default
Cutting through.
หลังกล่อง
One enemy remaining.
Time to fake teleport.
โอ้กูละ
Last player standing.
เฮ้ย
Back soon. Fake teleport.
สวย
ไอ้เหี้ยกายวันแถบ
ออฟอยู่ข้างบนนะ
ไหนวะ
เหลือมิดเดียวอ่ะ
มากู
ใช่ไหมกายเมื่อกี้มึงเหลือมิดเดียวใช่ไหม
อ่า
เอาหาย
Match point.
น่าจะล่วงอ่ะไม่เป็นไรหรอกน่าลงข้างล่างแล้ว
ไว้
Last player standing.
Decoy.
แค่ไหนวะ
One enemy remaining.
ฟ้ามาตายเฮเว่นอ่ะ
ตายเฮเว่น
โอ้ยโดนแฟด
แต่กูครับโทษ
ไม่เป็นไรไม่
Spike down A. One enemy remaining. Flawless.
นะเฮียมีแต่ skin ในยูเต็มไปหมดเลย
ใครบิดดูมิ
สวยกายหน้านี้
ไอรีโหลดไปกูกราบละไง
อุ้ย
เดี๋ยว
นี่กูยิงซ้ำด้วย
อะไร
Enemy spotted B.
อะไรอะอะไรนะเออเออเออ
Obscuring vision.
Cutting their vision.
What?
What is happening?
Why is Sky is saying blinded if it's not blinded, bro?
One enemy remaining. Spike down B.
อู้
กดคอมพิวทีฟดูลิท่า
กายรัก
ไอ้เหี้ย
อยู่ดูมุมนี้มุมนี้มุมนี้กูเปลี่ยนแฟนทอมด้วยแล้วกูไม่โอดเลยนะกูยิงคมมาเกินอ่ะถ้ากูยิงคมเกินกูไม่โอดด้วย
เครื่องปิดเครื่องเปิดใหม่ดิ
One under heaven
สกินมันดูแบบ
อ้าวจะตายห่าแล้ว
แก้กูหรอก
โลโล
ไม่โอดด้วย
Spike down A.
ดูว่าแท็บ
โอเคโอเค
One enemy remaining.
วู้ฮู้
เหี้ยสองเอามาแทบไป
วู้ฮู้
เฮ้ย
วู้ฮู้
เหี้ยพระองค์ทรงตัวเองนานมากเหี้ย
โอ้โอ้
ทำไม่อยู่ในบ้านเลยไม่เจอครับ
สวย
เออใช่วันนี้อะไรอัพบ้านไอ้เหี้ยนี่
Down B. One enemy remaining.
โอ้ สว่าตุ๋ยไปนะ วันกาลา
ใช่ไหมถังเคลียร์
One enemy remaining.
นี่
ดิวเก็บคัดจบเกมเลย
จะมีดด้วยกัน
เขาเสียวว่ะ เสียวมันมา12ได้
เหล่าแม่ง มันไม่รู้มึงนะ ดิวเอาแม่ง <laughs> ด่าแตก คือสุดความรู้ตูด
สวบเลยไงสวบ
ขี้มันเป็นตะกั่วเลย
โคตรเกลียเลย
แล้วออฟด้านเลนอะ พูดไม่ออกแล้ว
โอ้ยไกด์ทำไมไม่ย่อนะหัวแตกไปแล้ว
ขี้มันกันตะกั่ว
ไกด์เลน่าขี้ไปตะกั่วเลยโคตรชอบคำนี้เลย ยู
อยากได้โค้ดมันอะ ตอนนั้นดิวเสียงมึงเบาชิบหายไม่ดีเฮียเลย
ตอนนี้ขวานมีของเซตอะไรบ้าง
พามไกอาเอ้ย
พามอันเดอร์ซิตี้อ่ะ
เฮ้ย
ไง ตุ้งสางกว่า
วันเม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไกลมาแล้วมาแล้ว
มาครับตอนนี้กิดป๊อป
ยูคัดเอ็ดไกยูคัดเอ็ดไก
ตื่นสวย
เจ็บ มาเก็ตตัวนึงอะ ย้อน
ดอกปืนที่มึงก็เอาซิ
Last player standing. One enemy remaining.
สวย
มันถือมันไม่เก็บเลยนะทีวะ